สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า เราจะสร้างต้นไม้ต้นใหม่ขึ้นมาจากต้นโปรดที่เรามีอยู่แล้วได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูกันครับ กับเทคนิคการปักชำที่ต้องบอกเลยว่าง่ายและน่าทึ่งมากๆ ใช่เลยครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล คำตอบก็คือการปักชำนี่แหละครับ เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะสำหรับการขยายพันธุ์พืชที่เราชอบ ให้มีเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อต้นใหม่เลยแม้แต่บาทเดียว เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า กับวิธีแรกผมขอเรียกมันว่า ถุงน้ำมหัศจรรย์ก็แล้วกัน ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ ใครๆ ก็ทำตามได้แน่นอนครับ หลักการของมันก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ชื้นมากๆ คล้ายๆ กับโรงเรือนจิ๋วๆ ซึ่งจะไปกระตุ้นให้กิ่งไม้อยากจะออกรากเร็วขึ้นนั่นเอง สำหรับเทคนิคนี้เนี่ย ของที่ต้องเตรียมก็ง่ายสุดๆเลยครับ น่าจะหาได้ในบ้านกันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้จากต้นที่เราอยากขยายพันธุ์ ถุงพลาสติกใสๆ น้ำสะอาด หนังยางสักเส้น แล้วก็อาจจะมีภาชนะอย่างกะละมังไว้รองน้ำหยดสักหน่อย แค่นี้เองครับ พร้อมลุยกันแล้ว เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มขั้นตอนกันเนี่ย มีจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำกันก่อนเลยนะครับ คือเรื่องของการเตรียมกิ่งนี่แหละครับ เพราะว่าการเริ่มต้นที่ดีเนี่ย มันเหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกเลยนะ มันจะเพิ่มโอกาสรอดให้กับต้นไม้ใหม่ของเราได้แบบมหาศาลเลยทีเดียว ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ มีแค่ 4 สเต็ปง่ายๆ เท่านั้น เริ่มจากตัดปลายกิ่งให้เป็นรอยเฉียงๆ นะครับ จากนั้นก็เติมน้ำลงในถุงพลาสติกนิดเดียวพอนะครับ เอาแค่พอให้ปลายกิ่งจุ่มได้ก็พออ้อแล้วก็ข้อควรระวังนิดนึง คืออย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ ไม่งั้นกิ่งอาจจะเน่าได้ จากนั้นก็วางกิ่งลงไป แล้วก็ใช้หนังยางรัดปากถุงให้แน่นพอดีพอดีรอบกิ่งไม้ครับผม พอทำเสร็จแล้วที่เหลือก็คือการรอคอยครับ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ ปกติแล้วเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่ง เราก็จะเริ่มเห็นรากขาวๆเล็กๆโผล่ออกมาให้ชื่นใจแล้วล่ะครับ ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยว่า ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว คือต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีนี้เนี่ยมันเร็วกว่าการที่เราเอากิ่งไปแช่ในแก้วน้ำธรรมดาธรรมดาที่เราเคยทำกันเยอะเลยนะ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าความชื้นที่มันถูกกักเก็บเอาไว้ในถุงเนี่ยแหละครับ มันจะไปช่วยกระตุ้นการเกิดรากได้ดีเยี่ยมเลย แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ ลองคิดดูสิครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเราสามารถเร่งกระบวนการนี้ให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก โดยใช้พลังที่ซ่อนอยู่ของธรรมชาตินี่แหละ คำถามนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะมันจะพาเราไปสู่อีกเทคนิคหนึ่งที่ล้ำหน้าขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ ทีนี้เรามา up level กันดีกว่า เราจะใช้พลังของสิ่งที่เรียกว่าจุลินทรีย์มาช่วยครับ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์เนี่ยเปรียบเสมือนผู้ช่วยตัวจิ๋วทางชีวภาพ ที่จะมาเสริมพลังให้การเกิดรากของพืชเราแบบสุดๆ ไปเลย พูดง่ายๆ ก็คือเรากำลังจะสร้างบ้านหรือระบบนิเวศเล็กๆ ขึ้นมาเองเลยครับ ให้จุลินทรีย์เก่งๆ 3 กลุ่มมาทำงานเป็นทีมเวิร์กให้เรา กลุ่มแรกเนี่ยจะช่วยย่อยสลายอินทรียวัตถุในดิน เพื่อปลดปล่อยอาหารให้พืช ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็จะสังเคราะห์แสงเพื่อผลิตออกซิเจนให้รากได้หายใจ และกลุ่มสุดท้าย อันนี้เด็ดมาก คือจะช่วยผลิตฮอร์โมนเร่งรากตามธรรมชาติให้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะมาช่วยกันทำให้รากงอกได้แบบสมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับวิธีนี้ อุปกรณ์จะต่างไปนิดหน่อยนะครับ เราจะเน้นของจากธรรมชาติเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นดินชื้นๆ สักหยิบมือหนึ่ง แนะนำให้ไปขุดมาจากใต้กองใบไม้เลยนะครับ ตรงนั้นแหละแหล่งรวมจุลินทรีย์ชั้นดีเลย แล้วก็มีหินเล็กๆ น้ำสะอาด ถ้าได้น้ำฝนจะดีมากครับ แล้วก็ภาชนะใสๆ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มาครับ มาสร้างบ้านให้จุลินทรีย์กัน เริ่มจากใส่ดินชื้นๆ ที่เราเตรียมไว้ลงไปที่ก้นภาชนะก่อนเลยนะครับ ตามด้วยการเอาหินเล็กๆ มาคลุมทับไว้ เพื่อไม่ให้ดินมันฟุ้งกระจาย จากนั้นก็เติมน้ำลงไป แล้วจึงนำกิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยแหละครับ ปักลงไปเลย ทุกชั้นมีความสำคัญหมดเลยนะ ในการสร้างบ้านที่สมบูรณ์แบบให้กับเหล่าผู้ช่วยตัวจิ๋วของเรา ทีนี้สงสัยไหมครับว่าทำไมต้องใช้ภาชนะใส เหตุผลก็เพราะว่าแสงเนี่ยแหละครับ แสงจะส่องผ่านเข้าไป แล้วก็จะไปกระตุ้นให้จุลินทรีย์กลุ่มที่ผลิตออกซิเจนเนี่ยเขาทำงาน ซึ่งออกซิเจนนี่เองครับที่เป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ที่รากใหม่ต้องการใช้ในการหายใจและเติบโต ทีนี้ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีไหนนะครับ มันมีเคล็ดลับสำคัญบางอย่างที่เหมือนกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเหมือนกฎเหล็ก และเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในการปักชำเลยล่ะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่ควรทำและไม่ควรทำ อย่างแรกเลยคือเรื่องการตัด ต้องตัดเฉียงนะครับ เพราะอะไรเน่ะหรอครับ ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดน้ำไงครับ ส่วนเรื่องแสงเนี่ย ให้วางในที่แสงรำไรพอนะครับ อย่าเอาไปตากแดดจัดๆ เดี๋ยวใบจะไหม้แล้วก็คายน้ำเร็วไปจนกิ่งเหี่ยวซะก่อน อ้อ แล้วก็เด็ดใบล่างๆ ออกด้วยนะครับ ป้องกันใบเน่าในน้ำ และที่สำคัญมากๆ เลย ถ้ามีดอกติดมาให้เด็ดทิ้งไปเลยครับ เพื่อให้ต้นไม้ส่งพลังงานทั้งหมดไปที่การสร้างรากอย่างเดียว จะเห็นว่าปัจจัยที่ช่วยให้รากงอกเร็วเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะครับ แสงที่เหมาะสมนี่สำคัญมาก การตัดเฉียงก็ช่วยได้ การใช้จุลินทรีย์ก็เป็นตัวเร่งที่ดีเยี่ยม แต่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจก็คือ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย กิ่งที่บางกว่ามักจะออกรากได้เร็วกว่ากิ่งที่อวบใหญ่นะครับ แต่แน่นอนว่าปัจจัยอื่นๆ ทั้งหมดก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเลย และแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงครับ พอเราเห็นรากขาวๆ สวยๆ งอกออกมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาของขั้นตอนที่น่าดีใจที่สุด นั่นก็คือการย้ายน้องลงดิน ไปอยู่บ้านหลังใหม่นั่นเองครับ ตอนย้ายปลูกเนี่ยต้องทำอย่างเบามือมากๆเลยนะครับ ค่อยๆ เตรียมดินในกระถาง แล้วก็ค่อยๆ วางกิ่งลงไป กลบดินให้มิดราก แล้วก็กดดินเบาๆ พอให้ต้นตั้งตรงได้ก็พอครับ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มเลยนะ เพื่อช่วยให้รากปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ได้ดีขึ้น ช่วงแรกๆ วางไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะครับ เพื่อลดอาการช็อกจากการย้ายบ้าน แล้วพอเขาเริ่มแข็งแรงแล้ว ค่อยๆ ขยับไปรับแดดครับ เห็นไหมครับ จากกิ่งไม้แค่กิ่งเดียว ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ได้ แล้วคำถามก็คือ ต้นไม้ต้นแรกที่เราจะลงมือทำจะเป็นต้นอะไรดีครับ